너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음.
สวัสดีครับรายการ Wedding Live จาก Work TV นะครับผม เอส ที วี ดี ไอ โอ นะครับผมวันนี้เราจะพามาพบกับสถานที่จัดงานนะฮะเป็น organizer นะครับผมสถานที่จัดงานแห่งหนึ่งนะครับผมในย่านคูขวางนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานสำหรับคู่บ่าวสาวคู่รักทุกท่านนะครับผมที่จะจัดงานนะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ชื่อว่าสุบิดาโภชนาซึ่ง รับจัดงานหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับที่นี่ยอดเยี่ยมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดงาน backdrop นะครับผมซุ้มดอกไม้นะครับผมช่อดอกไม้นะครับผมที่นี่จัดเตรียมไว้หมดนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆรับดูรีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศไว้ดูนะครับผมอย่าลืมติดตามรับชมนะครับและช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามชมนะครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까 봐 아파할까봐 망설이는 것 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ